กราบสวัสดีครับพี่น้องเพื่อนนักรบนักต่อสู้ เพื่อสหพันธรัฐไทย ทั่วไทย ทั่วโลก ผมสหายหมาน้อยครับได้กลับมาพูดมาคุยกับท่านผู้ฟังอีกครั้งหนึ่ง ในคลิปที่สี่นะครับของ เอ่อความโคตรรวยของกษัตริย์ที่ไม่พอเพียง นะครับหรือว่ากษัตริย์จอมสร้างภาพ ของไทยนะครับนั่นคือราชวงศ์จักรี โดยเฉพาะกษัตริย์ภูมิพล ลูกเมียของมันแม่ของมันนะครับ เอ่อวันนี้ก่อนที่จะพูดถึง ความรวยของกษัตริย์นะครับ ก็ พูดถึงเรื่องการเมืองนิดนึงครับที่ผ่านมา อย่าง ที่เรียนให้ทราบว่าวันนี้ กษัตริย์ไทย รัชกาลที่สิบ นั่นก็คือ ที่เรียกพระบรมนะครับผมไม่ได้เรียกวชิราลงกรณ์ก็ได้ นะครับได้โดนสำนักข่าวต่างชาติ ฝรั่ง เอามาลากไส้เอามาประจานในเรื่อง จากการใช้ชีวิตเป็นเสเป็นเพลย์บอย ใช้ชีวิตเสเพล ซึ่งผมได้แชร์ในไทม์ไลน์ลงไปแล้วนะครับ ก็นั่นแหละคือความจริงที่มันเกิดขึ้นเมืองไทยพูดไม่ได้ครับแต่ฝรั่งเขาไม่ได้ไว้หน้า เขาเอามาลากไส้เอามาประจานว่าเงินที่มันผลาญ เงินที่มันใช้จ่ายซื้อเครื่องหาดหรูหราอยู่ที่เยอรมัน นั่นคือเงินที่มาจากหยาดเหงื่อแรงงานของชาวบ้าน ของคนไทยทั้งประเทศนะครับ <coughs> แม้แต่ การที่นะครับไม่เคยให้ไม่เคยให้เกียรติกับสุภาพสตรีหรือเพศหญิง นะครับเมียกี่คนกี่คนมันทิ้งหมดจน นะครับมีลูกมีเต้าถึงสิบสามคน นะครับนั่นก็คือคนที่เรียกว่ารัชกาลที่สิบ ถึงบอกว่าไอ้คนอย่างนี้แหละครับที่จะนะครับมาเป็นกษัตริย์ นะหรือว่าจะสืบต่ออำนาจจากพ่อมันที่จะให้คนไทยกราบส้นตีนมันได้ครับผมบอกได้เลยครับมีแต่ยกส้นตีนใส่มันเท่านั้นแหละครับ มันถึงจะสม เหมาะสมกับการประพฤติการปฏิบัติ เลวระยำของกษัตริย์องค์นี้นะครับ วันนี้พูดถึงมาพูดต่อนะครับถึงสำนักงานทรัพย์สิน นะครับ ส่วนพระมหากษัตริย์ที่ นะครับในเครือข่ายของภูมิพลครับถึงแม้ว่ามันจะตายไปแล้วแต่ลูกหลานมันยังสืบต่ออยู่ พี่น้องครับ สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์เนี่ยครับ นอกจากธุรกิจต่างๆที่มันทำแล้วนะมันเคยใช้ที่ดินบริเวณสวนมิสกวัน แล้วก็ที่ดินบริเวณคุรุสภา นะประมาณสามสิบห้าไร่ ซึ่งมูลค่าตอนนั้นประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาทปัจจุบันนี้ไม่ต่ำกว่า สามพัน ล้าน แลกหุ้นกับปตท. เห็นไหมครับ แลกหุ้นกับปตท.ของกระทรวงการคลังซึ่งก็เป็นของรัฐเหมือนกัน นะครับ แลกประมาณสามสิบสี่ล้านหุ้น หุ้นตอนนั้นราคาสามสิบห้าบาท นะสมัยปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด แต่อย่างว่าครับปัจจุบันครับมูลค่ามันมากมายมหาศาล นะครับมากมายมหาศาลครับ
ချစ်တယ်ဆိုရင်လည်းကိုယ်ခန္ဓာလောက်ကို
นอกจากนั้นครับ สำนักงานทรัพย์สิน
ဒါတော့ လည်း ခန္ဓာ ဒီသူ့လို
ส่วนพระมหากษัตริย์ <coughs> ยังได้นำที่ดินบริเวณทุ่งพญาไทครับ
ကိုလည်းမ ပါ
ที่ผมบอกว่าจำนวน
မ
สี่ร้อย
သွားဆို
แปดสิบ กว่ากับประมาณสี่ร้อยเก้าสิบไร่นะครับ
မလို့ အကြောင်းမရှိ
มูลค่าเป็นหมื่น
ခန္ဓာလေး
ไปแลกหุ้นกับธนาคารไทยพาณิชย์ครับ
လေးဖြစ်ရင်လည်း
เห็นไหมครับ
နော်
ซึ่ง
လောကလေးနည်းနည်းဖြစ်ရင်လည်း
ไม่มีกฎหมายใดที่อนุญาตได้ครับแต่มันทำได้
ဖြစ်တော့
เพราะเป็นของกษัตริย์
ပင်ပန်းသွားတဲ့
ผมมาถึงพูดถึงปตท.กับไทยพาณิชย์ก่อนครับ
မရဘူး
ฉะนั้นพูดหลายรอบแล้วว่าขอให้บางอ้อได้แล้วว่าไม่ว่าสลิมนะที่หูหนวกตาบอดไม่ว่ากลุ่มพลังงานต่างๆที่พวกมึงครับยังโง่เง่าเต่าตุ่นอยู่ไปกล่าวหาทักษิณไปกล่าวหาใครก็ตามที่บอกว่าเป็นเจ้าของปตท.วันนี้เจ้าของเจ้าของตัวจริง
သွား ကိုကျိုးစား
ของปตท.หรือว่าปั๊มสามทหารในอดีตนะครับ
ညာစနေက
นะปตท.ที่มาจากปั๊มสามทหารนะครับ
ပင်ပန်းနေပင်ပန်းစနေကပြည့်မယ်ဆင်းရဲ
เจ้าของตัวจริงเสียงจริงครับ ที่ถือหุ้นใหญ่ที่สุด ในปตท.ก็คือสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ของภูมิพล
နော်
ซึ่งมรดกปัจจุบันก็จบสู่ลูกหลานของมัน
ကိုယ်စကားနာတော့
นะครับและเจ้าของธนาคารไทยพาณิชย์ นะครับ
ခါတလေ
ก็คือคือกษัตริย์ภูมิพลเหมือนกัน
ကိုယ်စကားနာမထောင်
ฉะนั้นครับ
တဲ့အတိုင်းမလုပ်တာ
ไม่ต้องตอแหลสร้างภาพครับว่าจะบีบยาสีฟัน ว่าจะซ่อมซ่อมรองเท้าเก่าวันนี้ครับมันชัดเจนนะครับว่า
ငါပြောတာကိုငါမလုပ်
พวกมันตอแหลสร้างภาพตลอดเวลา
ဘလို့ဖြစ်စေချင်တာကိုသူတို့မဖြစ်လာ
มันเคยมีพรบธนาคารไทยธนาคารพาณิชย์นะครับ
ပိုင်တယ်ကိုဆိုင်တယ်
ประมาณปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง
တူနေတယ်ဆိုတဲ့
บังคับให้เอกชนถือหุ้นธนาคารไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ ตอนนั้นแต่
ကိုလိုမလိုက်ကိုကြိုက်မပါ
แต่อะไรครับแต่สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ของภูมิพล
ရယူဖို့ကောင်းတယ်
กษัตริย์ตาบอดที่ตายหาไปแล้วนะครับตาบอดข้างเดียว
ပြောဆိုလို့မရ
มีหุ้นในธนาคารไทยพาณิชย์ครับ
တန်းတူသွားခြင်း
นะครับตอนนั้นนะครับ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับ จนใช้นอมินีครับมาถือเข้าไปอีกครับจนเป็นเจ้าของโดยปริยายหุ้นใหญ่สุดครับในปัจจุบัน
ကိုပြောစကားနာထောင်
แล้วนักกฎหมายในขณะนั้นครับมีการตีความบอกว่าหุ้นของสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ ของภูมิพลครับ
ကိုနားထောင်တာ
ได้รับการยกเว้นทางด้านกฎหมาย
မလိုက်တော့လေသူ့ကြိုက်လိုက်တာပေါ့ဆိုရင်တော့
เช่นเดียวกับหน่วยงานของรัฐครับฉะนั้นเห็นไหมครับ คือทุกอย่างไม่ว่าปตท.ถ้ามีไม่ว่ามีหุ้นใหญ่ในปตท.นะครับไม่ว่ามีหุ้นใหญ่ในไทยพาณิชย์ สำนักงานทรัพย์สินของกษัตริย์ภูมิพล
ကြိုက်ကိုလည်းမလိုက်
จะได้สิทธิพิเศษนะครับทุกอย่าง
ကိုလိုကိုလည်း
และที่สำคัญครับภาษีรายได้ของสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ไม่เสียครับ
လမ်းကြောင်းပဲသူ့လ
ไม่เสียครับเอาอย่างเดียวครับไม่เสียให้ใคร นะครับ มันเปรียบเทียบกับคนไทยที่หาเช้ากินค่ำ ชาวนาชาวไร่ มีเท่าไหร่ก็ต้องเจียดเสียภาษีครับ นะเพื่อประโยชน์ส่วนรวมแต่กษัตริย์ภูมิพลครับที่บอกว่ารักประชาชนรักคนไทย รวมทั้งลูกหลานของมันที่สร้างภาพตอแหลตลอดเวลาข่าวสองทุ่มนะครับ พวกนี้มันไม่เคยรักคนไทยนะครับ มันโกงได้มันโกงครับมันกอบได้มันกอบมันเอาเปรียบได้มันเอาเปรียบ ใช้ทั้งพระเดชพระคุณครับในการปล้นชาติปล้นแผ่นดินปล้นทรัพยากร ของคนไทย มันน่าแปลกอีกอย่างหนึ่งก็คือ
မနာနဲ့မနာ
<coughs> คือนอกจากประชาชนของกษัตริย์ภูมิพลครับที่หูหนวกตาบอด
အဲ့ဒါကြောင့်ကိုယ်လို
หลายคน ทั้งร่ำรวยและก็ร่ำรวยครับ
ကိုလိုချင်တာ
ซึ่ง ไม่ว่าใครก็ตาม เมื่อมีเงินมีทองมากมายมหาศาลขึ้นมานะครับไม่ว่ากลุ่มต่างๆโดยเฉพาะกลุ่ม โดยเฉพาะเสี่ยเจริญโดยเฉพาะเสี่ยธานินของ ซี พี ของเบียร์ช้างเบียร์สิงห์ตระกูลดังๆที่ผมเคยเอ่ยมาแล้วครับ พวกนี้นะครับ ยังต้องเอาเงินไปถวาย นะครับโดยพระราชกุศลครับ นะฮะเพื่อจะให้กษัตริย์ได้มีเงินใช้จ่ายตลอดเวลา แล้วอ้างว่าการที่ถวายพวกเขาได้บุญสูงสุด นอกจากนั้นครับ รัฐบาลครับ ทุกรัฐบาล ยังมีหน้าที่ครับ เอาเงินงบประมาณจากภาษีของประชาชน ที่จะนำมาพัฒนาประเทศชาติ นะครับเอาเงินตรงนี้ครับไปจ่ายนะไปจ่ายค่าเลี้ยงดูกับให้พระราชวงศ์ ทุกคนครับของกษัตริย์ภูมิพล โดยให้เหตุผลบอกว่า กษัตริย์เป็นผู้ประเสริฐและคนไทยทั้งประเทศมีหน้าที่ จะต้องให้ระบอบกษัตริย์ดำรงอยู่ และเป็นศักดิ์ศรีของชาติ ไม่ให้น้อยหน้ากษัตริย์องค์ใดในโลก รู้ไหมครับเงินที่มาจากภาษีของพวกเราที่ไปให้กษัตริย์ นะครับ ปีหนึ่งครับเรียกว่ามากมายมหาศาลครับ
သူကနာဆိုတဲ့
ซึ่งมันต่างกันเลยครับกับประเทศต่างๆโดยเฉพาะบรูไนบรูไนเขามีแต่เอาเงิน เอาเงินของกษัตริย์ไปให้ประชาชน นะครับทั้งที่เขาร่ำรวยนะครับ และร่ำรวยน้อยน้อยกว่าภูมิพลแต่กษัตริย์บรูไนครับกลับดูแลประชาชนเขาอย่างมี มีความอยู่ดีกินดีทั้งประเทศ แต่คนไทยครับชาวไร่ชาวนาชาวยากจนต่างๆจะต้องเอาเงินจากหยาดเหงื่อแรงงานครับไปประเคนให้กับภูมิพล
သူ့ဒုက္ခ
เพื่อใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่าย แล้วอ้างว่าพอเพียง
ပြည့်ရဲ့လား
มันมีงบประมาณตัวเลขนะครับ ที่จัดตั้งมาตลอดเวลาครับทุกรัฐบาลแม้แต่รัฐบาลคสช พี่น้องรู้ไหมครับว่า
သင်ခန်းစာပေးရမယ်
กระทรวงการคลังของทุกรัฐบาลครับ
တတန်တရား
จะต้องจ่ายค่าบำรุงเลี้ยงดูครับ
ဘုရားတနိုင်လေး
ฟังให้ดีครับ ทุกรัฐบาลครับกระทรวงการคลัง จะต้องจัดงบประมาณเป็นค่าบำรุงเลี้ยงดูพระราชวงศ์ และ ลูกสานุวงศ์ครับรวมทั้งกษัตริย์เพิ่มมากขึ้นครับ ทั้งทั้งที่มันเป็นกษัตริย์ที่รวยที่สุดในโลก แต่มันไม่พอครับเงินที่มันมีอยู่ที่มันเก่าโกยมาครับมันไม่เอามาใช้กลับมาเบียดบังเงินจากภาษีเงินอีกส่วนหนึ่งที่จะนำมาพัฒนาประเทศชาติเสือกไปให้กษัตริย์อุบาทนี่ครับมันล้างมันผลาญครับกับรวมกับโคตรเหง้าศักราชของมัน
ပါလားပါလာသူသူသဘောတိုင်း
ปีหนึ่งครับไม่ต่ำกว่า สองหมื่น ล้านบาท
စိတ်တိုင်းကြ
ปีละไม่ต่ำกว่า สองหมื่น ล้านบาทครับ
ဖြစ်နေတာတစ်မျိုး
ปัจจุบันผมผมว่านะครับมันจะเอาไงก็ได้ครับมันถึงออกกฎหมายต่างๆออกมาครับในเรื่องเงินของมัน ไอ้รัชกาลที่สิบที่มันออกมานะครับคุ้มครองเงินของมัน
နေလို့ထားရင်
พี่น้องครับ นอกจากจะให้เฉพาะแบ่งพวกมันแล้วก็พระบรมสารีวงศ์แล้ว หน่วยงานต่างๆในเครือของกษัตริย์ เงินเงินจากภาษีของราษฎรครับที่จ่ายเข้ามาครับต้องไปเบียดบังไปจ่ายไม่ว่าค่ารถค่าน้ำมันค่ากินค่าอยู่ค่ากะปิปลาร้า ทุกอย่างครับในเครือข่ายของกษัตริย์อีกนะครับนอกจากให้กษัตริย์แล้วต้องจ่ายต่างหากครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับกษัตริย์ไม่ต่ำกว่าปีหนึ่งครับหมื่นล้านบาท
ကြိုးစား
ตะกี้สองหมื่นครับค่าใช้จ่ายต่างๆครับในการเดินทางไปไหนมาไหนครับ ประมาณหมื่นล้าน แล้วยังมีงบของกษัตริย์ครับแฝงอยู่กระทรวงต่างๆอีกเยอะครับ
အရေးကြီးသေး
อีกเยอะมากมายครับ
စိတ်ကအလိုလိုက်လို့ရှိရင်တော့ဘယ်တော့မှအကျင့်ပြတော့
อย่างเช่น
နိုင်နေအောင်
เวลานะครับกษัตริย์มันไปไหนมาไหนเนี่ยครับ แม้แต่ไปต้อนรับประมุขระดับประเทศครับ รัฐบาลครับทุกรัฐบาล ต้องมีหน้าที่จัดงบให้ไม่ต่ำกว่าครั้งละห้าร้อยล้านบาท
ပြီးတော့တော့အားထုတ်ကစားသိကစား
ในการต้อนรับประมุขต่างประเทศ
လုံနိုင်ဘူးဆိုတာဒီ
แล้วที่สำคัญครับพี่น้องครับ
ဖြစ်နိုင်တယ်ဆိုတာလည်းပါ
แต่ละปีครับ มันมีงบถวายอารักขาความปลอดภัย ที่ ไม่เกี่ยวกับ สองหมื่น ล้านบาทไม่เกี่ยวกับหมื่นล้านบาท นี่ต้องจัดให้กษัตริย์อีกต่างหากอีก งบถวายอารักขานะครับในแต่ละปี ไม่ต่ำกว่าปีหนึ่ง สองพัน ล้านบาทครับ
နောက်တစ်ခါလည်းဒီတိုင်းပဲသူကသူ့နိုင်ပါ
พี่น้องครับ นี่คือการล้างผลาญระบบกษัตริย์ไอตัวเหี้ยไม่กี่ตัวครับ แต่เป็นตัวถ่วงตัวหนักแผ่นดินมากๆที่บอกใครชื่นชมพระบารมีก็ชื่นชมไปแต่นี่ครับตัวเงินต่างๆที่มันใช้ สองหมื่น ล้านบาทครับลองหาดูครับมีกี่คน มีไอ้วชิราลงกรณ์มีทอมขาทาง ปัจจุบันมีถั่วปากอ้า มีลูกหลานของมันมีอุบลรัตน์มีซูซี่
များမှာပဲ
รวมแล้วผมบอกให้เยอะครับไม่เกินพันคนครับ แต่ปีหนึ่งครับต้องเกียรติให้พวกมันเอาไปสุรุ่ยสุร่ายครับสองหมื่นล้านบาท
ဘာလို့ပြီးနေ
ไม่นับงบที่มันใช้จ่ายจิปาถะในการเดินทางต่างๆอีกหมื่นล้าน
စိတ်ကို
และไม่งบนับไม่นับงบที่มันเวลาแขกบ้านแขกเมืองมานะครับปีละห้าร้อยล้านบาทต้องให้มัน นอกจากนั้นครับงบถวายราคาครับปีหนึ่งครับ สองพัน ล้านบาทที่ต้องให้พวกมันใช้จ่าย
ဆရာသမားတင်ထားရှိတယ်သလား
ไม่นับกับทุกสองทุ่มนะครับ ที่เกณฑ์คนเอาเงินไปให้นะครับที่เป็นออกข่าว
ကိုကို
ที่อ้างว่า
ဘာများဆုံးမ
โดยพระราชอาศัยหรือว่านะฮะแล้วแต่มันจะใช้นะครับ ไม่นับแล้วนะครับ คือพวกนี้มันมีแต่เอาอย่างเดียวครับ
ကိုဆုံးမ
มันไปเปิดงานมันไปเปิดป้ายที่ไหนครับอย่าคิดว่าไปฟรีนะครับ
ကိုကိုကိုဆုံးမဘယ်ဟာ
เงินทั้งนั้นครับ นี่คือความไม่พอเพียงของกษัตริย์และเครือข่ายลูกหลานของมัน
များဆုံးမတာကို
ผมจำได้ครับตอนที่ผมเป็น นักศึกษาราม ตอนที่จะมีการรับปริญญา
များကြတော့ဘယ်ဆရာ
ต้องมีค่าใช้จ่ายครับค่าเสื้อครุยค่าดอกไม้ค่าถ่ายรูป
တို့က
นะครับ
ပြောနေတာ
เครือข่ายกษัตริย์จะไปเอาจะไปพระราชทานครับ ผมคนหนึ่งครับผมไม่รับนะฮะพระราชทานปริญญาบัตรครับ ผมบอกผมไม่มีเงิน
တော့ဘုန်းကြီးတို့
นะครับเพราะตอนนั้นผมเป็นเด็กวัดผมมาให้หลวงพ่อเจิมให้ นะพระราชทานให้ผมยังมีความสุขมากกว่า
ကို
นี่คือกษัตริย์ที่มันเอาเปรียบเราทุกอย่างทุกวันนี้ครับที่ไป นะฮะพระราชทานปริญญาบัตรตามมหาลัยต่างๆครับมันผูกขาดกันหมดครับ
တန်တန်ဆုံးမ
เงินทั้งนั้นครับและเดินทางแต่ละทีครับตั้งแต่คนดูแลความปลอดภัยตั้งแต่ตำรวจท้องที่
ဝါခံလူနတ်နိဗ္ဗာန်
ทุกอย่างครับมีค่าใช้จ่ายหมด
နိုင်ပါပေ
นั่นคือครับระบอบกษัตริย์ที่มันไปไหนสุรุ่ยสุร่ายนะครับเลอะเทอะเปื้อเปื้อนครับ เกะกะครับ ไปไปไหนที่ครับปิดถนนยาวเหยียด
မဆုံးမ
ฉะนั้นวันนี้ครับ
ဆုံးမပြီးတဲ့
ตัวเลขคร่าวๆที่ผมมาอ่านนี่ครับนี่คือมันรวยอยู่แล้วครับแต่มันยังมาเบียดบังงบประมาณเบียดบังภาษีที่เราแทนที่จะเอาเงินภาษีกลุ่มนี้เงิน สามสี่ หมื่นล้านนี่ครับไปพัฒนาไปสร้างโรงเรียนไปสร้างโรงพยาบาลครับในแต่ละปีครับผมว่าได้ประโยชน์มากมายครับต่อประชาชนคนไทยครับ ประเมินค่าไม่ได้ แต่เงินจำนวนนี้ครับกลับต้องมาให้กับกษัตริย์ รอบราชวงศ์จักรี รวมทั้งลูกหลานของมันครับมาใช้จ่ายอย่างสุรุ่ยสุร่าย ผลาญแล้วผลาญเล่าครับ ฉะนั้นครับเราจะเอาไว้มาทำไม จะเอามันไว้ทำไมครับ
လူချမ်းသာနတ်ချမ်းသာ
<coughs> มีข้อมูลข้อมูลหนึ่งครับ
ချမ်းသာမျိုးမျိုး
กรมราชองครักษ์ครับ
ကိုဘာလုပ်မယ်ဆုံးမရ
ที่เขาเรียกว่าเป็นกรมที่ทำหน้าที่ถวายความปลอดภัย แล้วก็ถวายพระเกียรติ และปฏิบัติตามพระราชดำตามใจของมันนะครับผมใช้คำว่ากรมคือทำอะไรตามใจของมัน นะครับ
ဆုံးမတော့စိတ်က
กรมนี้ครับรัฐบาลต้องเกียรติให้ครับปีหนึ่งห้าร้อยล้านบาท
နော် တရားတရားနဲ့
และงบตำรวจเหมือนกันครับ
တဲ့လူမပြီး
สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ဘုန်းကြီးတို့က
ที่
ပြော
จัดคนดูแลกษัตริย์เวลาไปไหนมาไหนเขาเรียกว่าถวายความปลอดภัย ต้องจัดค่าเบี้ยเลี้ยงครับปีหนึ่งครับประมาณสี่ร้อยล้านบาท
ယောဂီတွေကအရိုင်း
กองบัญชาการทหารสูงสุดครับเวลากษัตริย์มันไปแดกไปไหนไปเที่ยวไหนครับไปบ้านนั้นบ้านนี้ครับต้องจ่ายให้ครับ ไม่ต่ำกว่าปีหนึ่ง หนึ่
တဲ့သူဆိုလို့ရှိရင်တရားနဲ့ပြောမှာ ပေါ့
งร้อยห้าสิบล้าน
ယဉ်ကျေးတဲ့စိတ်ဆိုလို့
งบสำนักราชเลขานายกครับสลับเก็บรถเก็บเครื่องบินของกษัตริย์
ရိုင်းနေလို့ရပေါ့ရိုင်းနေ
ใช้เงินตกปีละสี่ร้อยล้านบาท
အစင်စိုးမြင်းကြိုက်စင်ကြိုက်
ยังมีงบซื้อคอปเตอร์ครับ สำหรับกษัตริย์และโรงจอดอีกครับ
ပြီး
ไม่ต่ำกว่า สองพัน ล้านบาท
နော်
คือเงินพวกนี้ครับไม่มีหลักสิบไม่มีหลักสิบหลักแสนครับเป็นหลักร้อยล้านเท่านั้นครับ
မြင်းကြံနေတဲ့
นั่นคือค่าใช้จ่ายที่สุรุ่ยสุร่ายของกษัตริย์
ဣသုံးနံသုံး တုံ
เพราะฉะนั้น
ယတနာ
กษัตริย์ไทยครับใช้เงินจากภาษี ของคนไทยครับปีหนึ่งครับปีละไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่น ล้านบาทครับพี่น้องปีละนะครับ
နေတဲ့မြင်းရိုင်းက
นี่เราต้องจัดให้ครับไม่เกี่ยวกับที่มันได้เงินไปไปรับตรงนั้นตรงนี้ไม่เกี่ยวกับคนที่มาถวายไม่เกี่ยวกับเงินที่ได้จากสำนักงานทรัพย์สินที่มันได้กำไรโดยที่ไม่มีแบ่งใครและไม่เสียภาษีนะครับ
ဘုန်းကြီးတို့
เปรียบเทียบกับราชวงศ์อังกฤษครับ
နေတဲ့စိတ်ကလည်း
ควีนอลิซาเบธเขาใช้เงินครับจากภาษีของคนอังกฤษปีละแค่ สองพัน ล้านบาทครับ
ရှိခိုးတိုင်းပူဇော်တိုင်းယနာ
สองพัน ล้านบาทครับ
ဝင်သွားတယ်ဆိုတာဒီ
กษัตริย์ไทยครับใช้เงินสูงกว่าราชวงศ์อังกฤษครับไม่รู้กี่เท่าครับลองหารดูก็แล้วกัน นี่คือความจริงที่เปิดเผยไม่ได้
သွားတာတရားနဲ့
แต่มาน้อยเอามาเปิดเผยครับ
ယဉ်ကျေးတဲ့သူခေါ်ရမှာမနေခြင်း
พอพูดถึงที่มันร่ำรวยอยู่แล้วและมันมาเบียดบังภาษีแล้วครับ ผมจะเอาเรื่องที่มันใช้อยู่ไม่ว่ารถไมบัคนะฮะ หรือว่าเครื่องบินที่มันใช้อยู่ที่อ้างว่าพอเพียงครับมาประจานในตอนต่อไป และทิ้งท้ายครับ
တဏှာက
ผมเห็นอาการเกลี้ยกล่อมของไอ้หมาบ้าไอ้เหี้ยประยุทธ์จันทร์โอชาที่มันสำลอกสำลาบเมื่อวันศุกร์นะที่ นะครับกล่าวหาคนต่างชาติว่าสร้างความแตกแยก ไอ้เหี้ยตัวนี้ครับมันพูดแต่ด่าคนอื่นครับไม่ตักน้ำใส่กระโหลกชะโงกดูเงาตัวเองมันนะครับถ้ามันไม่ไม่รัฐประหารครับเมืองไทยมันก้าวหน้าไปกว่านี้ โครงการจำนำข้าว ก็จะไม่มีปัญหาแบบนี้ครับแต่เพราะพวกมึงสมรู้กันครับ นะฮะสั่งให้กปปสออกมาปิดถนนออกมาเคลื่อนไหวแล้วก็อ้างรัฐประหารอ้างความวุ่นวาย ที่จริงครับความวุ่นวายต่างๆมันเกิดจากพวกมึงครับเกิดจากที่กษัตริย์สั่งมาครับไม่พอใจยิ่งลักษณ์เกิดจากที่ทหารครับที่ละโมบโทสัน หวังแก่เหตุประโยชน์อำนาจไม่สนใจความทุกข์ชาวบ้าน ฉะนั้นเรื่องต่างๆครับมันมีที่มาที่ไป
ဝါ
นะครับตอนที่ห้าครับผมจะพูด ผมจะพูดนะฮะให้พี่น้องรับทราบต่อไปรวมทั้ง ความไม่พอเพียงของกษัตริย์ที่มันโคตรรวยอยู่แล้วนะครับที่มาตอแหลสร้างภาพมาประจานลากไส้ต่อไป นะครับ ขอบพระคุณท่านอีกครั้งหนึ่งครับที่ให้กำลังใจทุกอย่างนะครับไม่ว่าสนับสนุนทั้งการเป็นอยู่สนับสนุนค่าโทรศัพท์ค่าอินเทอร์เน็ตแล้วก็นะครับเป็นห่วงเป็นใยในความปลอดภัยผมนะครับวันนี้สหายหมาน้อย ขออนุญาตกราบลาก่อนครับ <coughs> พบต่อไปครับในคลิปที่ห้านะครับช่วงนี้ต้องขออภัยนะครับไอบ่อยครับเพราะว่าฝนตกหนักมากๆนะครับก็อากาศมันก็เปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องธรรมชาติครับนะเป็นเรื่องธรรมดานะหมาน้อยยังแข็งแรงและปลอดภัยดีอยู่ครับวันนี้ นะครับก็ขอให้พี่น้องสู้ต่อไปพร้อมกันนะครับในนามสู้เพื่อสหพันธรัฐไทย สหายหมาน้อยลาก่อนนะครับสวัสดีครับ